ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา บรรยากาศ ผู้สูงวัย ก็อยากจะมาพูดจากันเพื่อจะให้ ลูกหลาน พุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัย มีการ ดูแลตนเอง ดูแลสังคมพร้อมใช้ ชีวิต ในครอบครัวในหน้าที่เหมือนเดิม การที่ มีประสบการณ์ของผู้สูงวัย พร้อมทั้งมีการเรียนรู้ ตามพระธรรมคำสอนไปด้วย มีความสำคัญที่จะต้องตักเตือนตัวเราเองกัน ชีวิตพวกเราทั้งหลายที่มีโอกาส เรียนรู้ชีวิตเยาว์วัยท่ามกลางถึงสูงวัย และอยู่ในหมู่คณะสังคมเดียวกัน ก็จะมีหลากหลาย นะลัทธิแนวทางการยึดมั่นถือมั่นทางใจ แต่ทั้งหมดทั้งปวง <coughs> ก็ตาม ก็ยังมีโอกาส เป็นไปในทางที่ดีงาม เพื่อจะฝึกฝนอบรมตนเองให้มีความรักความสามัคคี และมีความเจริญเติบโต แต่สิ่งสำคัญที่เราจะต้องน้อมระลึก เสมอในการที่เราใช้ชีวิตนั้นก็คือเรื่อง ไม่นำไปสู่ความแตกแยก นะดูแลกันด้วยความปลอดภัย อยู่ในกฎเกณฑ์ต่างๆ แต่สิ่งที่เราได้เห็นการใช้ชีวิต จะเดินไปด้วยความพอดีนั้น ก็ต้องมีการ เก็บเล็กผสมน้อย จากอดีตเราก็ต้องน้อมเข้ามาเป็นเรื่องการศึกษาพัฒนา เพื่อจะให้เกิด จิตใจที่ดีตามไปด้วย <coughs> แต่สิ่งเหล่านี้ที่เรา ได้เห็นการใช้ชีวิต ปัจจัยสี่นั้นก็ต้องค่อยๆศึกษาพัฒนาไป เราได้เห็นในสมัยโบราณถึงปัจจุบันกาล ก็มีโอกาสนะน้อมเรื่องการใช้ ชีวิตคู่กับการใช้อาหารการบริโภค สังคมเรายุคเก่าก็จะใช้ การดูแลตนตามธรรมชาติ นะก็เรียกว่าเก็บเล็กเก็บน้อย นะปลูกพืชผักสวนครัว นะเป็นจุกๆเป็นแถวเป็นหย่อมๆ ตามพื้นที่เหมาะสม ถ้าได้เห็นปู่ย่าตายายสืบทอดกันมา ก็จะเป็นแนวทางอย่างนั้น เห็นความตื่นของการที่ใช้ชีวิต ด้วยความ เป็นธรรมชาติ จะไม่ค่อยเดือดร้อน มากเกินไป นะทำปลูกบ้านพักอาศัยก็พอสมควร นะไม่ต้อง ประดิษฐ์ นะจนกระทั่งเกิน กำลังของตน ด้วยความสามัคคี ก็นำพาให้ ใช้ชีวิต กันด้วยความพอดีตามสมควร นะที่อยู่อาศัย นะก็พอเหมาะที่จะให้การพักอาศัยและปลอดภัย และก็สามารถ นะดูแลสืบทอดกันไป นะสิ่งที่เราได้เห็นเครื่องนุ่งห่ม ก็ทำกันเอง ปั่นฝ้ายเนี่ยทอผ้า นั่นหมายถึงสิ่งที่ได้เห็นในอดีต นะในปัจจุบันก็ เหลือเฟือนะที่จะต้อง เอ่อเขาเรียกทำเอง พร้อมทั้งมีโอกาส นะฟุ่มเฟือยมากเกินไปหรือไม่ก็ต้องมี การพิจารณาไปด้วย ในส่วนยารักษาโรค ก็โบราณ ก็ควรจะทำอาหารเป็นยากัน นะในยุคโบราณ ในยุคใหม่ๆก็จะมีเคมีเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าเราสามารถน้อมระลึก สิ่งที่เป็นธรรมชาติและความพอดี ของเราก็ต้องเก็บเล็กผสมน้อยปะปนร่วมกัน อาหารเป็นยาในการเลี้ยงชีพ อากาศที่ดี มีความสำคัญ นั่นที่เราต้องใช้ อากาศมาหล่อเลี้ยงร่างกายของเรา สิ่งต่างๆในเหล่านี้ชีวิต ก็จะมีเป้าหมาย ในการที่มีกำลังใจ ให้เรานั้นใช้ชีวิต ด้วยความพอดีกัน เคยเห็นในเมืองสมัยโบราณนะ ก็จะมี นะสวน มากมายในในฝั่งธน นะฝั่งพระนคร ชนบทก็จะมี ทำเฉพาะอย่างกัน นะทำนาก็เป็นกลุ่มเป็นจังหวัด นะทำไร่ก็เป็นที่เป็นทางที่ราบสูง เราได้เห็นอย่างนี้เขาเรียกว่าความพอดี การเก็บเล็กผสมน้อยสั่งสมประสบการณ์ชีวิต การเคลื่อนไหวก็ใช้ธรรมชาตินะ สื่อสารก็ไม่สะดวกคล่องตัว ชีวิตพวกเราทั้งหลายต้องคู่กันนะภายนอกต้องคู่กับภายใน ก็คือจิตใจ ที่มีความยึดมั่น ถือมั่น <coughs> จิตใจนั้นต้องสั่งสมไปด้วยสั่งสมบุญกุศล ให้เกิดขึ้นในใจ นะพร้อมกับความมุ่งมั่น ต่างๆของเรา การที่เรามีความเข้าใจ ตามแนวทางต่างๆย่อมเป็นสิ่งที่ นำไปสู่ความเจริญภายในใจของตน หลายๆอย่างที่เรามีโอกาสได้เปรียบเทียบได้ยินได้เห็น ได้สัมผัส มนุษย์ยุคใหม่สังคมยุคใหม่ๆจะนิยม เป็นส่วนใหญ่ก็ในเรื่อง สร้างเหตุปัจจัยภายนอก ไม่เคยยอมสร้างเหตุปัจจัยภายในก็ทำให้เกิด การทะเลาะเบาะแว้ง นะเกิดการ ริษยากัน สิ่งเหล่านี้ไม่เป็นคุณนะถ้าหากว่าเราน้อมให้ดี ถ้าเราน้อมเรื่องความดีงามคู่กับการใช้ชีวิตประจำวันและความพอดีนั้น จะเห็นว่าจะเจริญไปด้วยกัน ยิ้มแย้มแจ่มใส นะ สามัคคีปรึกษาหารือกัน ชีวิต พวกเราทั้งหลายจะทำหน้าที่อะไรก็ตามนะมีช่วงจังหวะชีวิต ไม่ได้ยืดยาว นะเกินไป นะพอเหมาะพอเหมาะพอควร ก็ยุคนี้ก็ไม่น่าจะเกินนะเส้นทาง ประมาณไว้เจ็ดสิบห้า <coughs> ถ้าหากว่าจะเลยเกินเลยไปก็ไม่มากเท่าไหร่ นะรุ่นปู่ย่าตายายเราก็ร้อยปี นะต่อมาก็ลดลงไป เพราะสิ่งเหล่านี้ได้เห็นความจริง เพราะฉะนั้นการที่เรา จะเรียนรู้และมีการพัฒนาชีวิต ให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ก็จะช่วงชีวิต ครึ่งหนึ่งของเจ็ดสิบห้า <coughs> ก็ต้องเริ่มต้น เดินทางสู่การใช้ชีวิต นะด้วยความ เป็นไปตามธรรมชาติของเรา <coughs> แต่สิ่งที่เรายึดเหนี่ยว ทางใจพร้อมกับการพัฒนาใจ นะให้เกิดสมาธิ ไปด้วย ให้เกิดสติไปด้วย พร้อมทั้งมีการเจริญปัญญาไปด้วย ก็จะมีความรู้สึก นะมอง สัมผัสสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็จะน้อมคู่กัน ระหว่างการพัฒนาให้เกิดปัจจัยสี่ นะและพัฒนาให้เกิดใจ ที่มีเหตุผลมีปัญญาไปด้วย พวกเราทั้งหลายที่ได้มีโอกาส ศึกษาพระธรรมคำสอน ศึกษาเรื่องการใช้ชีวิตโลกและมีการพัฒนาชีวิตโลก สิ่งที่เราต้องคู่กันนี้ ก็เพื่อให้เรามีจิตสำนึก อันดีนะที่เราเคย สังเกตนะพื้นที่ฝั่งเหนือ นะของ <coughs> บ้านเรา ก็จะนิยมปลูกฝังกันในเรื่องความกตัญญู ความมุ่งมั่นเหล่านี้ ทำให้เราได้เห็นสิ่งที่มีความเจริญ จากความกตัญญูนั้นมากมายทีเดียว ด้วยด้วยเหตุของความกตัญญูนั้น จึงมีการสะสมเก็บเล็กผสมน้อย คุณประโยชน์ของการใช้ชีวิตทางร่างกายทางจิตใจ พร้อมทั้ง เห็นความรักความสามัคคีตอบแทนกัน จึงได้อดออมเก็บเล็กผสมน้อย นะที่จะถึงเทศกาลต่างๆ ก็จะมีกิจกรรม แสดงความกตัญญูกัน นะก็ทำให้ มีพี่มีน้องมีญาติ มีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เพื่อจะเป็นที่ทำการระลึก ทำความเคารพ ให้เกิดความรู้สึก ในการที่สัมพันธ์ต่อกัน สืบเนื่อง มาแต่อดีต ความกตัญญู ส่วนใหญ่แล้ว นะเป็นส่วนใหญ่ที่เราเห็นความเจริญ นะจะเกิดความซื่อสัตย์ไปด้วย นะใจเขาใจเราไปด้วย แต่สิ่งที่เราได้ยินตำนาน อัน อ้างเหตุความกตัญญูแล้วก็ดึงเหตุนั้นมาตอบแทนคุณ ถ้าเรียกร้อง ก็ถือเป็นโทษเป็นภัย ถ้าไม่เรียกร้องเป็นคุณอย่างยิ่ง การสร้างจิตสำนึกของพวกเรา ที่มีความคิดในการใช้ชีวิตด้วยความ สะสมเล็กสะสมน้อย จะมีความสุขในปัจจุบันกาล นะ ไม่ได้หมายถึงต้องรอ ให้เรามั่งมีภายนอก แต่เราจะเป็นคนกตัญญู อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ได้เกิดประโยชน์มากนักนะมีโทษด้วยซ้ำไป เพราะว่าสิ่งที่เราได้เห็นประสบการณ์ <coughs> ของพวกเรากัน ในแม้กระทั่ง ตัวผู้พูดเองก็ได้มีโอกาสสัมผัสชีวิตเยาว์วัยท่ามกลาง พร้อมทั้งสู่สูงวัยนั้น เป็นสิ่งที่เราจำเป็นนะจะต้องระลึกระวัง ในการที่เราจะพูด จะคิดจะกระทำอะไรก็ตามให้เกิดคุณประโยชน์อย่างยิ่ง ก็จะมี มีโอกาส นะที่จะเก็บเล็กผสมน้อย คุณค่าและความจำเป็นของเรา ก็ขอชื่นชมเหมือนกันสิ่งที่เราได้เห็น นะบุคคลเป็นตัวอย่างอันดีงาม นะในเรื่องใจในเรื่องพฤติกรรมคำพูด มีความกล้าหาญมีความเมตตา เป็นคนเป็นมนุษย์ นะในพุทธบริษัทสี่ ก็จะต้องน้อมถึงจิตใจตนเองแล้วก็จิตใจผู้อื่นคู่กัน สิ่งเหล่านี้บันดาลให้ นำพาให้มีความมั่นคง โดยธรรมชาติ ไม่ลืมเนื้อลืมตัว ก็คือการฝึกการระลึก ให้เข้าถึงกายถึงใจ เข้าถึงพระธรรมคำสอน นั่นหมายถึง อริยสัจสี่จะต้องน้อมเข้ามาอยู่ในใจของเราสม่ำเสมอ สิ่งที่เป็นความปราณีตในพระธรรมคำสอน ก็เป็นเรื่องเฉพาะตน เราไม่สามารถที่จะหยิบยื่น หรือจับต้องกันได้ด้วยความรู้สึกธรรมดาได้ แต่ถึงอย่างไร พวกเรา <coughs> ที่ใช้ชีวิต การเก็บ การจับต้อง ก็ต้องพิสูจน์หรือต้องมีการพัฒนา นะให้รู้ว่าพระธรรมคำสอนนั้น มีเหตุมีผล มีความถูกต้อง ตลอดเวลานะทั้งมีความรู้สึก รับรู้พิจารณา ก็คือความเป็นจริงของชีวิต และก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องในการพิจารณานั้น แต่แนวทาง และการเข้าถึงก็ไม่เหมือนกัน แต่เราต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง เนื่องจากการที่มีประสบการณ์ จากการได้ยินได้เห็นนั้น ไม่ได้หมายถึงเรา จะเพ้อฝันงมงาย แต่เราได้น้อมดูนะสืบทอดตามบรรพบุรุษของเรา ให้เห็นว่าความสามัคคี ความพอดี ในการคิดการกระทำนั้น นะต้องแยกแยะนะว่าสิ่งที่เป็นที่รู้ที่กระทำนั้น ต้องยอมรับในวาสนา จึงสามารถคิดพูดทำให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะด้วยอย่างความมั่นคงอย่างด้วย เข้าใจเขาเข้าใจเรา วันเวลาต่างๆช่างเร็วเหลือเกิน นี่ผ่านมาไม่นาน ก็หมดไปครึ่งปี นะแป๊บเดียวถึงเราเผลอตัว หรือไม่ หรือไม่เผลอตัวก็ตามเนี่ยแป๊บเดียวเพราะฉะนั้นวันเวลาของชีวิต ไม่เนิ่นนาน บางทีเรารู้สึกท้อ คำว่าท้อนั้น ถ้าเรารู้ทันก็จะไม่เสียโอกาส ถ้ารู้ไม่ทันของความท้อ ก็ขนขวายปรุงแต่ง ทั้งความคิด และการกระทำ นะสเปะสปะไปเรื่อยโดยที่ขาดการยั้งคิด ถ้าคิด ไประหว่างที่คิดที่ทำที่พูด ก็จะต้องน้อมเรื่องปัจจัยสี่เลี้ยงชีพโดยชอบ ไปก่อน ถ้ามีความชำนาญก็ขยายไป ตามเหตุที่เรา เหมาะสมในหน้าที่ ในช่วงหนึ่งช่วงใดก็ตาม และจงรักษาสิ่งนั้น เอาไว้ให้ดี นะอย่าไปประทุษร้ายดูหมิ่น เหยียดหยาม ในการประกอบอาชีพ ในการทำหน้าที่ของเรา นะสิ่งที่เรามีชีวิต ก็ประกอบไปด้วย พ่อแม่ปู่ย่าตายายสังคมรอบข้าง พร้อมทั้งสิ่งที่เราน้อมพระธรรม เข้ามาหาในใจของเราเพื่อจะเข้าถึงกายถึงใจตนเอง ถึงสิ่งที่คิดที่พูดที่กระทำของตัวเรา เพื่อจะให้ น้อมเข้าถึงพระธรรมในความไม่เที่ยงไปด้วย ถ้าน้อม พระธรรมในความไม่เที่ยง จะเกิดคุณประโยชน์อย่างยิ่งในการสละในการให้ ทั้งปัจจัยภายนอก พร้อมทั้งการให้อภัย การให้อภัยเนี่ยเป็นของที่ ไม่ได้พูดแต่เกิดขึ้นในใจนะ เพราะถ้าหากว่าบางทีการที่พูดเหมือนการ นะปรุงแต่ง แต่การที่เกิดขึ้นในใจ นั่นหมายถึงของจริงในการที่เราเรียกกันภาษาธรรมะ เรียกว่าการวางใจ ไม่เก็บไม่ไม่ต้องเกิดขึ้นในใจ นะในเรื่องแรงโกรธแรงพยาบาท แรงยึดมั่นถือมั่น ก็กลายเป็นการให้อภัยโดยที่ไม่ต้องเอ่ยปาก บอกด้วยซ้ำไป แต่การเอ่ยปากนะการที่ได้พูดได้บอกนั้น ก็หมายถึงการขอขมาลาโทษ ซึ่งกันและกันเพื่อจะใช้ทั้ง กายวาจาใจ ก็ทำให้เกิดการอโหสิกรรมกัน อย่างแท้จริงได้ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่โชคดีได้มีโอกาส เก็บเล็ก เก็บน้อย ในเรื่องได้ยินได้เห็น ได้สัมผัสแล้วน้อมหาจิตใจตนเอง การน้อมหาจิตใจตนเองนั้น ก็คือพระธรรมคำสอน นะเพื่อจะสอนตัวเราให้รู้ว่าเรา มีสภาพใจเป็นอย่างไร มีสภาพยึดมั่นถือมั่น หรือคลายการยึดมั่นถือมั่น นะถ้าใจยึดมั่นถือมั่นก็อยู่ในเส้นทางมิจฉาหรือสัมมา ก็ต้องตรวจสอบระลึกน้อมเข้าหาใจ ถ้าหากว่าเราน้อมหาใจเป็น นะเข้าถึงอาการที่ใจ นั่นหมายถึงเราเห็นความพอดี เป็นปัจจุบันการ การที่ใจเกิดขึ้นได้จะเป็นกุศลอกุศลก็ตาม นั่นหมายถึงเรา ยังไม่ได้มีการวางใจโดยความจริงของใจ แต่การวางใจจากความจริงที่เราเป็นอยู่ เป็นเบื้องต้น ก็จะเป็นเรื่องพระธรรมคำสอน ให้เกิด อภัยซึ่งกันและกัน ให้เกิดความพอดีพอเพียงกับการใช้ชีวิต นั่นหมายถึงพระธรรมคำสอน แต่ยังไม่เข้าถึงใจ นะ ถ้าเข้าถึงใจก็จะมีอาการเห็นใจไม่เกิดขึ้น นะเพราะสิ่งเหล่านี้ พวกเราทั้งหลายชาวพุทธบริษัทสี่ ก็ต้องเก็บเล็กผสมน้อยกัน วันนี้ก็พอสมควรกับเวลา ขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ